นะใช่นี่สบายดีวันนี้มากินก้อยปลก้อยปลาก้อยปลานิมยิ้ดก้อยปลานิมกินเนาะสิพัดเลยเอื่อนจะหมดได้ใชเวลาพัด ไปกัไดลนั่ใส่กล้องมีหม้อต้มดาบก้อยสวยขมเนาะแล้วก็ต้มกระดูกมนะันเนาะกระดูกปลากระหัวปลาต้มเสร็จมะเขือเทศเด้อมะเขือเทศนี่ฮะใส่ผักก่อน ก่วยไม่ท่านเห็ดอกาก็ท่านปุ้งซอยไว้เรียบร้อยแหละแต่พาท่านได้ปุ้งก็แซ่บๆมีส่วนน้ำมันหอมซื้อปลาตัวหนึ่งเก้าสิบเก้าสิบห้าปิดไฟเสือรัวรัวรัวน้ำอัเจาะอเจาะ บข้าวเหนียวเลยข้าวเหนียวินไปห้ก้อนข้าวเหนียว้อซื้อไหมโอ้ไก่5ห้าขา,าโอ้ก <c ười> ินยากจุกเลย